กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พก จัดงาน Job and Market Fair มหกรรมสร้างงาน สร้างอาชีพคนพิการ เพื่อส่งเสริมศักยภาพ และเพิ่มโอกาสการมีอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืนแก่คนพิการ ผ่านการพัฒนาทักษะอาชีพ ทักษะดิจิทัล และการเชื่อมโยงกับสถานประกอบการเพื่อการจ้างงาน สำหรับกิจกรรมในวันที่ สอง ได้มีการจัดเวทีเสวนา Empowerment และสื่อสร้างสรรค์ พลังใหม่ของศักยภาพคนพิการ โดยมีผู้เชี่ยวชาญร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับศักยภาพของคนพิการในมิติอาชีพที่หลากหลาย ทั้งด้านศิลปะ แฟชั่น อาหาร และสื่อสร้างสรรค์ เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าคนพิการสามารถต่อยอดความสามารถเฉพาะตัว ให้กลายเป็นอาชีพที่มั่นคงได้เช่นเดียวกับทุกคนในสังคม และมีบูธให้บริการกู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพสำหรับคนพิการ จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ การจัดหางานของบริษัท Job Top กันจำกัด บริการให้คำแนะนำช่องทางการหางาน บริการให้คำปรึกษาการจัดทำเรซูเม่ แนะนำช่องทางการรีวิว และบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงาน นอกจากนี้ คนพิการที่สนใจสามารถสมัครงานตามความถนัดได้ ผู้ประกอบการสามารถลงรับสมัครตำแหน่งงานฟรี เพื่อรับสมัครคนพิการเข้าทำงาน นอกจากนี้ภายในงานยังมีตลาดอาชีพ และสินค้าคนพิการกว่า สามร้อย ร้านค้า เวทีเสวนาและเวิร์กช็อปจากแรงบันดาลใจสู่การจ้างงาน โมเดลธุรกิจเพื่อความยั่งยืนของคนพิการ การแสดงจากศิลปินไรอันกาดบัณฑิต การแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย และการแสดงจากมูลนิธิ Five for All และวงดนตรีคนพิการ เอส ทู เอส ที่มาถ่ายทอดบทเพลง ภายใต้แนวคิดความพิการไม่ใช่อุปสรรคของความสามารถ โดยมีผู้เข้าร่วมงานอย่างคึกคักทั้งคนพิการ ครอบครัว ผู้ดูแล อาสาสมัครและเครือข่ายทุกภาคส่วนรวมถึงประชาชนทั่วไป การจัดงานครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบาย พมใกล้คุณ สร้างรายได้ ลดรายจ่าย รีสตาร์ทชีวิต เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง ให้เข้าถึงสิทธิและสวัสดิการอย่างทั่วถึง พร้อมสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืน
ค่ะบูธนี้นะคะเป็นการให้บริการกู้ยืมเงินเพื่อการประกอบอาชีพหรือขยายกิจการนะคะของคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการค่ะ วงเงินนะคะ หกหมื่น บาทค่ะ หรือถ้าคนพิการนะคะมีอาชีพมีต้องการที่จะขยายกิจการเป็นกิจการขนาดใหญ่นะคะ ก็จะสามารถกู้ได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ อันนี้เป็นรายรายเดี่ยวนะคะ เป็นรายบุคคลค่ะ ซึ่งแล้วก็มีเป็นรายกลุ่มด้วยค่ะ รายกลุ่มนะคะ กลุ่มละไม่เกิน หนึ่งล้านบาทค่ะ ผ่อนชำระภายในระยะเวลา ห้า ปีค่ะ โดยที่ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ จุดเริ่มต้นของโครงการนะคะ ก็คืออยากให้คนพิการนะคะ มีรายได้มีอาชีพค่ะ แล้วก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้ค่ะ เงินกู้ของก็คือมี สอง รูปแบบค่ะ การให้บริการนะคะมี สอง รูปแบบค่ะ ก็คือเป็นรายบุคคลรายละไม่เกิน หกหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ถ้าจะขอเกินกว่าวงเงินที่กำหนดอะค่ะ ก็จะพิจารณาเป็นรายๆไป โดยที่ไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ แล้วก็สองนะคะเป็นรายกลุ่มค่ะ กลุ่มละไม่เกิน หนึ่งล้านบาทค่ะ ผ่อนชำระภายในระยะเวลา ห้า ปี โดยที่ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ คุณสมบัตินะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คนพิการนะคะจะต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการค่ะ แล้วก็จะต้องบรรลุนิติภาวะค่ะ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีความสามารถในการประกอบอาชีพค่ะ ดอกเบี้ยไม่มีดอกเบี้ยค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ คนพิการนะคะก็ให้ความสนใจในเรื่องของการกู้เพื่อประกอบอาชีพค่ะ ก็มีแวะเข้ามาแวะเวียนเข้ามาถามไถ่ค่ะ มีคนพิการหลากหลายประเภทความพิการนะคะ ให้ความสนใจในบูธนี้ค่ะ หลังจากการกู้ยืมเงินนะคะ เราจะมีการลงพื้นที่เนาะเยี่ยมบ้าน แล้วก็มีการสอบถามถามไถ่คนพิการนะคะ หากคนพิการนั้นยังไม่สามารถประกอบอาชีพได้ค่ะ เราจะมีการแนะนำการประกอบอาชีพให้แก่คนพิการด้วยค่ะ ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่าถ้าต้องการกู้กู้ยืมเงินนะคะ ช่องทางก็คือ อี ฟันเดฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือแอปพลิเคชัน Dev Fund ค่ะ สามารถ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง ค่ะ หนึ่งศูนย์หก เก้าสามสามแปด ถึง สี่สิบ ค่ะ มี สี่ คู่สายค่ะ